สร้างอะไรคะ
สร้างภูเขาไฟ
อ๋อภูเขาไฟ สนุกไหม
สนุก
อืม
มันแตกนิดนึง
วิวสวยจังเลย ลมเริ่มเย็นแล้วใช่ไหมคะ
ครับดูสิ
อืม
แม่และนี่หนูเห็นหลุมอะไรด้วย
อืม อ๋อน้ำส้มเปียโนมาแล้วปะ ปะไปกินก่อนปะ ไปเลยไปเลยไปเลย น้ำส้มหนูมาแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วก็ลงเลยพอแล้วก็ลงเลย
พอแล้ว
กระโดดลง ปล่อยมือ ปล่อยมือแล้วก็กระโดดลงไงเออนั่นน่ะโอ้ อร่อยไหมคะ
เขาไม่ใช่หน้าใหม่ ครบไปหรอ ฮัลโหล สักพักนึงกันแหละว่างไหน กินข้าว ไอ้เขาเจ้าไปเอาไอ้น็อตน่ะเชื่อมไปน่ะบัน น็อตที่ว่ารับมึงไม่น่ะมึงนัดเขามึงนี้มั้ย
เป็นน้องใส่น้ำแข็งให้ไปได้หน่อย ใส่น้ำแข็งให้ไป
แม่เขา อ่า เออเออ
ข้าวเปล่าสองจานด้วยนะ
ไอ เอาน้ำเขาอ่ะ
เป็นน้ำข้าวเหนียวมะม่วง
เอาน้ำเขา
ว้าวอันนี้ของเปียโน
เอาน้ำเขา 200 กันได้บัตร
ตำปูม้าว้าว
แม่แบบ หืม เขาดี ได้เดี๋ยวผมถึงร้านก่อนนะเดี๋ยวผม
ไม่เอาไหม
ไม่